27 นะครับ 27 ข้อ
อย่าอ่านเลยนะคะพี่คิวสรุปเอา
27 นะครับ
ที่พี่คิวย้ำเยอะๆคือจะย้ำว่ามันเยอะ <laughs> โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆนะคะ สัก5 นาที <laughs> โอเคค่ะก็เริ่มจาก ใน2พงศ์กษัตริย์นะคะบทที่5ข้อที่1ถึง27เนี่ยหัวข้อบอกว่าการรักษานาอามานให้หายจากโรคเรื้อน หัวข้อคืออย่างนี้เรื่องมีอยู่ว่านาอามานนะคะเป็นผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรีย นาอามานก็คือเป็นแม่ทัพแห่งซีเรีย เขาเป็นคนที่เก่งมากรบที่ไหนชนะทำอะไรดีหมดเลยเสียอย่างเดียว เป็นโรคเรื้อน เป็นโรคเรื้อนนะคะ นาอามานเนี่ยหนึ่งในสนามรบที่เขาไปได้รับชัยชนะมาในนั้นมันมีอิสราเอลด้วยซึ่งเขาได้โกยเอาประชาชนของอิสราเอลนะคะมาเป็นเชลย หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเด็กหญิงคนหนึ่งได้มาเป็นคนรับใช้มาเป็นสาวใช้ที่บ้านของนาอามาน พอสาวใช้คนนั้นมาอยู่ด้วยกันสักพักรู้นาอามานเป็นโรคเรื้อนใช่ไหมคะก็เลยพูดขึ้นมาพูดกับนายผู้หญิงภรรยาของนาอามานว่า เพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะ ซึ่งอยู่ในสมาเรียท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายให้หายเสียก็คือทำไมนายผู้ชายไม่ไปหา ผู้เผยพระวจนะที่แคว้นสมาเรียล่ะเขาจะได้รักษาโรคเรื้อนให้หาย พูดอย่างนี้เสร็จใช่ไหมคะภรรยาเอาไปบอกนาอามาน นาอามานได้ยินเสร็จ เอาไปเล่าให้เจ้านายฟังเจ้านายก็คือกษัตริย์แห่งซีเรีย กษัตริย์พอได้ยินแบบนี้ ก็เลยบอกว่า จงไปเถิดเราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลกษัตริย์จัดให้ว่าไปเลยไปรักษาเลยอะไรอย่างนี้นาอามานก็ออกเดินทางค่ะออกเดินทางไปปุ๊บ เขาก็เตรียมเงินติดตัวไปด้วย10 ตะลันทองคำอีก 6,000 เชเคลเชเคลเชอะไรนะคะ เชเคลแล้วกันโอเคเสื้ออีก10 ชุดคือจัดเต็มมากนาอามานไปพร้อมกับของไปเยอะเลยไปถึงนำสารไปให้พระราชาแห่งอิสราเอลเสิร์ฟปุ๊บ มีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอทราบด้วยว่า เราจะส่งนาอามานข้าราชการของเรามาถึงท่าน เพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน
เรื้อน
กษัตริย์เรื้อน กษัตริย์อ่านเสร็จปุ๊บอีหยังวะ กษัตริย์โวยขึ้นมาบอก เราเป็นพระเจ้าซึ่งให้ตายและให้เจ้ามีชีวิตเหรอ เหมือนเห็นเป็นพระเจ้าไง กษัตริย์อิสราเอลโวยแล้วชายเนี้ยคือเห็นฉันเนี่ยรักษาโรคเป็นเหรอ ส่งมาทำไมอะไรอย่างเงี้ย แถมฉีกเสื้อด้วยฉีกเสื้อออกแบบว้าวไม่สมัยก่อนสมัยพระคัมภีร์ฉีกเสื้อแปลว่าอะไรนะคะ โกรธไม่พอใจฉีกเสื้อฉีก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 เสร็จปุ๊บเอลิชาได้ยินดังนั้นเอลิชาได้ยินเอลิชาคือผู้เผยพระวจนะที่อยู่ในนั้นเนาะที่อยู่ในฮะ
ฉีกเสื้อแปลว่าโอ้วิบัติแล้ว
วิบัติอ๋อแบบแย่แล้วไม่โอ๊ะ ฉีกโอเค โอเค
เอ๊ะกรรมการคนนั้นเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
ต่อค่ะเอลิชาได้ยินเอลิชาได้ยินเอลิชาก็ ถามพระราชาแห่งอิสราเอลว่า ฉีกเสื้อทำไม ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิด ให้นาอามานมาหาเอลิชาเถิด แล้วก็แป๊บนะคะหลงบรรทัด เอาไหนอ่ะคิดดูซิว่าอะไร โอเค <laughs> แล้ว โอเคก็คือเอลิชาบอกว่าให้นาอามานมาหาเขาเถิดนาอามานก็เลยเดินทางไปหาเอลิชาพร้อมกับรถม้ารถรบสารพัดคือยกใหญ่ไปใหญ่เลย อยู่ที่ประตูบ้านของเอลิชา พอมาถึงเจอหน้ากันปุ๊บเอลิชาบอกนาอามานว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้ง แล้วเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิม และท่านจะสะอาด นี่เอลิชาบอกงี้ เป็นแต่นาอามานได้ยินแล้วทำไงคะ เหมือนจะทำตามทันทีแต่ไม่นะขอบ่นก่อนนิดเดียวขอบ่นก่อนนิดเดียว
ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ
ดูสิมาตั้งไกลให้ไปจุ่มในแม่น้ำจอร์แดนจุ่มแม่น้ำแถวบ้านไม่ได้ไง เอลิชาอันนี้ใครนะนามานบ่นแต่สุดท้ายแล้วข้าราชการดึงเสื้อนามานพระเจ้าบอกให้ทำก็ทำเถอะนามานก็ โอเคไปบ่นก่อนแต่จะไปจุ่มปุ๊บผลที่ได้คือ
หาย
หายค่ะโอเค นามานหายแล้ว เย้จะจบแล้วค่ะจะจบแล้ว
ต่อเวลาให้อีกสัก2 นาทีนะ
ฮะจะหมดเวลาแล้วเหรอคะ
ต่อ
จริงเหรอ
ทุกคนต่อเวลาไหมต่อเวลาไหม ต่อนะโอเคทุกคนเห็นความว่าต่อนะคะโอเคต่อเวลาให้
อ๋อโอเคขอโทษค่ะ โอเคสรุปก็คือนามานหายอยากจะให้ของกำนัลเอลิชานิดหน่อยแบบเป็นค่าตอบแทนเอลิชาบอกว่าไม่เอา เพราะว่าเขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเขาขอไม่รับ เรื่องต่อมาค่ะ
เอาสรุปสั้นๆนะมันยาว สั้นๆแล้วก็สรุปว่า เอลิชาไม่เอา ของบรรณาการที่กษัตริย์มาเอามาให้ไม่เอา มีบ่าวคนหนึ่งเขาวิ่งไปหากษัตริย์องค์นี้ว่า กำนันความโลภของ
เกซี
บ่าวคนเนี้ยเกฮาซีคนเนี้ยเป็นความมีความโลภ เขาอยากได้ของของคนอื่นที่ไม่ให้ของของตัวเองเขาโลภเขาอยากได้ เขาก็วิ่งไปตาม แล้วกษัตริย์มันก็ใจดีเขาให้แรกเขาก็ให้ เพิ่มให้เป็น2 เท่า เขาก็ดีใจมากเลยแล้วสรุปว่า อย่าโลภ ของที่ พระเจ้าไม่ให้เราโลภของคนอื่นเพราะว่าความโลภของเขามีเยอะในโลกนี้เพราะโลภต่างๆมีแต่ว่าเกแคสิเขาเป็นคนโลภโลภอยากได้ของคนอื่นแล้วก็สรุปว่า พระเจ้าไม่ให้เราโลภของคนอื่น นะครับโอเคนี้หมดเวลาครับ
สรุปข้อคิดที่ได้นะครับ ก็ผมสรุปเร็วๆแล้วกัน4ข้อข้อแรกเราจะเห็นได้ว่าอย่าง ลูกบ่าวที่ถูกจับไปเป็นเชลยเราก็สามารถที่จะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าได้ซึ่งนำมาสู่ซึ่งเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ มันก็เป็นเครื่องชี้เตือนว่าเราทุกคนนะครับถึงแม้เป็นคนเล็กน้อย เราสามารถที่จะแชร์เรื่องราวพระเจ้าไปสู่ทุกคนต่างๆมากมาย ที่จะนำพามาซึ่งความยิ่งใหญ่อีกมากมายให้กับคนพวกเรานะครับแล้วก็ข้อที่2โยรัมจริงๆรู้ว่าเขาไม่ใช่พระเจ้า แต่เขารู้ว่าพระยาเวห์เราเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพสูงสุดจริงๆสามารถรักษาได้ มันก็เป็นข้อเตือนใจครับว่าบางครั้งเรารู้ว่าพระเจ้าเรายิ่งใหญ่แต่ถ้าเราไม่กลับใจไปหาพระเจ้า มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น มันเป็นข้อบ่งเตือนว่าให้เราเน้นย้ำยังไงเราก็ต้องกลับไปพึ่งพาพระเจ้านะครับ แล้วก็ข้อที่3ตอนที่ ข้าราชการเตือนนาอามานว่าให้ ไปทำตามที่เอลิชาบอกถึงแม้จะเป็นเรื่องยากก็ต้องทำมันเป็นเครื่องเตือนใจเราครับว่าบางครั้งพระเจ้าก็บอกเราให้เราทำในเรื่องยาก แล้วเราแต่ละคนยอมทำหรือเปล่า ซึ่งมันก็เป็นเครื่องเตือนใจเรานะครับว่าบางครั้งพระเจ้าให้เราทำในเรื่องยาก แต่ถ้ามีพระเจ้าอยู่ด้วยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จด้วยดีนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายของ เกฮาซีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเตือนจำในทุกๆบทของพระคัมภีร์เลยก็คือ เมื่อเขาทำผิดแล้วด้วยความโลภแทนที่เขาจะยอมรับสารภาพกลับใจใหม่ แต่เขากลับมาโกหกอีกครั้งหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องเตือนใจเราทุกคนครับว่าเราทุกคนทำบาปได้หมดเพราะเราเป็นคนบาปแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องรู้จักสารภาพบาปกลับใจใหม่ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่พระคัมภีร์ทุกตอนได้เตือนเราไว้ครับ แล้วก็สิ่งที่ผมอยากฝากบอกไว้ก็คือ ความทุกข์ยากจะถูกนำพาไปจากผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า แต่ผู้ที่ไม่เชื่อฟังและลบหลู่พระเจ้าจะนำไปสู่ความวิบัติ
โอ้ ทุกคนขนลุกไหมเร็ว มาดู